ผมไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งผมหลงเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้น ระหว่างทางกลับจากแคมปิ้ง บ้านที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก ดูน่ากลัวตั้งแต่แรกเห็น แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมก็ตัดสินใจเข้าไปสำรวจ ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในบ้าน อุณหภูมิลดลงอย่างน่าตกใจ ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ตลอดเวลา เสียงเปียโนเก่าๆ ดังแว่วมาเบาๆ แต่ในบ้านไม่มีใคร ผมเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปหยุดอยู่หน้าห้องห้องหนึ่ง บานประตูเปิดแง้มอยู่ ผมตัดสินใจเปิดเข้าไป สิ่งที่เห็นทำให้ผมขนลุกซู่ ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางห้อง หน้าตาเศร้าสร้อย เธอหันมามองผมด้วยสายตาที่เต็มด้วยความหวัง คุณ คุณคือคนที่ฉันรอคอยใช่ไหม เธอถาม ผมไม่รู้จะตอบอะไรได้ นอกจากยืนนิ่ง ๆ เธอเล่าให้ฟังว่า เธอชื่อดาว เธอรอคนรักที่หายตัวไปเมื่อนานมาแล้ว เธอเชื่อว่าสักวันเขาจะกลับมาหาเธอ ผมใช้เวลาอยู่ในบ้านร้างหลังนั้นทั้งคืน ฟังเรื่องราวของดาว ผมรู้สึกเห็นใจเธออย่างจับใจ ผมบอกเธอว่าผมจะช่วยตามหาคนรักของเธอ แต่เมื่อผมกลับมาที่บ้านร้างอีกครั้ง บ้านหลังนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า และความรู้สึกแปลกประหลาดที่ยังคงติดตรึงอยู่ในใจ ดาว เธอจะยังรอคอยต่อไป หรือว่าความรักของเธอจะไม่มีวันสมหวัง บ้านร้างรักรอ เรื่องราวความรักที่ไม่มีวันจบสิ้น